จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เตรียมพร้อมจัดงานประเพณีเทศกาลมาฆปูรณมีบูชา ทะเลธุงอีสาน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเมืองฟ้าแดดสงยาง กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้สู่ชุมชน พร้อมเชิญชวนร่วมถวายตุงเป็นพระเป็นพุทธบูชาสักการะพระธาตุยาคูครับ นายธนพัฒน์ ณ ระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการ และคณะทำงานดำเนินการจัดงานประเพณี เทศกาลมาฆปูรณมีบูชา ทะเลธุงอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเมืองโบราณฟ้าแดดสงยาง ส่งเสริมเทศกาลงานประเพณี สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้ให้กับชุมชน และสร้างความร่วมมือในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจะได้ร่วมอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมครับ
โดยงานนี้ค่ะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคู ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย ในงานค่ะก็มีกิจกรรมพิธีอัญเชิญพระอุปคุต พิธีบวงสรวงพระธาตุยาคู การรำบูชาพระธาตุยาคู ขบวนแห่สักการะพระธาตุยาคู กิจกรรมทะเลทุง สาธิตการทำทุง การแสดงแสงสีเสียง mini light and sound การแสดง แบบผ้าไทยนะคะ การเดินแบบผ้าไทยนั่นเองค่ะ และมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ตลอดจนพิธีทำบุญตักบาตรเวียนเทียน มีตลาดนัดโบราณและเฮือนโบราณ สิบแปด หลังแสดงด้วยค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับทางจังหวัดเชิญชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้มาร่วมงานนะครับ พร้อมทั้งขอเชิญร่วมถวายตุง เป็นพุทธบูชาสักการะพระพระธาตุยาคู สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกาฬสินธุ์เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันมาฆบูชา ซึ่งอานิสงส์การถวายตุงนะครับ นอกจากจะเกิดผลบุญหนุนนำชีวิต โยงใยยังครอบครัวญาติมิตรและก็บริวาร ที่จะให้ส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรือง และร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะครับ ยังเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเองและครอบครัวอีกด้วยครับ